ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะพยากรณ์ได้นะครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาณฑวะในรายการตาณฑวะดาราจร การพยากรณ์ดาวจรด้วยหลักวิชาโหราศาสตร์ไทย วันนี้เราจะมาพยากรณ์กันในช่วงวันที่ 5-26 กุมภาพันธ์ 2567 ในเดือนกุมภาพันธ์นี้มีสิ่งที่น่าสนใจสำหรับนักโหราศาสตร์ นั่นคือ 1. ดาวไม่มีการเดินวิปริตถอยองศาเลย นับว่าเป็นช่วงต้นปีที่ทุกคนนั้นจะสามารถเดินหน้ากันได้อย่างมุ่งมั่นเต็มที่กันเลย 2. มีดาว 3 ดวงที่เดินเร็วกว่าปกติ นั่นคืออังคาร พุธ และเสาร์ อาการเดินเร็วของดวงดาวจะทำให้มีความกระฉับกระเฉง ส่งผลรวดเร็ว แต่ถ้ามีโอกาสดีๆเข้ามา ก็ต้องรีบไขว่คว้าเอาไว้ หากมัวแต่ชักช้าก็อาจจะไม่ทันการได้ 3. มีดาวโยกถึงกันได้ครบก๊กศักดินา ส่งผลดีสำหรับกลุ่มผู้นำ ผู้บริหารระดับสูง สามารถวางนโยบายและหลักการบริหารงานต่างๆ ได้อย่างราบรื่น เรียบร้อย และประการสุดท้าย ดาวจรวางเรียงตัวร้อยกันได้เป็นเสี้ยวจันทร์ เป็นลักษณะพิเศษ ส่งผลให้ดวงดาวส่งพลังสนับสนุนกันแบบต่อเนื่อง ไม่ขาดสาย ทำให้เสถียรภาพดี ไม่มีภัยร้ายใดมาโยกคลอนให้เกิดความเสียหายได้ ก็เป็นประเด็นที่เป็นเรื่องราวดีๆทั้ง 4 อย่างนะครับ ทีมงานได้ทำการสรุปคร่าวๆของเรื่องราวที่เรากำลังจะทำการพยากรณ์กันไว้ตั้งแต่ต้นรายการเลย ดังนี้นะครับ
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีมังกร เรื่องวาสนาวันที่ 5-13 กุมภาพันธ์ จะมีเรื่องเข้ามามากมายหลายเรื่อง แต่จะขัดแย้งกันเป็นส่วนใหญ่ ยังหาข้อสรุปที่ดีๆไม่ได้ ต่อมาวันที่ 14-26 กุมภาพันธ์ เจ้าชะตากับเพื่อนๆ จะร่วมมือกันทำตามแบบก๊กโจร คือทำในเรื่องลับๆลัดขั้นตอน ไม่เป็นไปตามระเบียบกฎเกณฑ์ทำเรื่องที่หวังผลปังในชั่วข้ามคืน หรืออาจจะเป็นเรื่องสีเทาๆก็เป็นไปได้สำหรับเรื่องการงานวันที่ 5-13 กุมภาเจ้าชะตาจะคิดถึงเรื่องงานเก่าๆ งานที่สูญเสียไป คิดเรื่องกู้วิกฤตงานที่กำลังพินาศเสียหาย หรือมีการวางแผนงานเกี่ยวกับต่างประเทศ วันที่ 13-25 กุมภาเจ้าชะตาจะคิดและมีความปรารถนาในเรื่องงาน เช่น คิดเรื่องเงินค่าตอบแทนในการทำงาน คิดอยากจะได้ทำงานดีๆ หรืองานที่ตนเองชอบ ต่อมาเรื่องการเงินวันที่ 5-13 กุมภาการเงินจะฝืดเคือง หาเงินได้ยากลำบาก แต่ลำบากอยู่ไม่นานก็หาย พอถึงวันที่ 14-26 กุมภาจะมีการตัดสินใจในเรื่องเงิน คิดตัดสินใจแล้วก็ลงมือทำทันที ทำแล้วเกิดผลดีมีประโยชน์ ญาติญาติและคนทางบ้านจะมีบทบาทในเรื่องการเงินของเรา และเรื่องสุดท้ายเรื่องความรักจะเป็นความรักที่ดูแลเอาใจใส่กันดี เป็นความรักที่อบอุ่นและมีการงอนง้อกันอยู่เรื่อยๆ
ในตอนต่อไปเราจะเข้าสู่เนื้อหาของรายละเอียดการอ่านดาว ซึ่งเป็นที่มาที่ไปของคำพยากรณ์ที่เรากล่าวกันมานะครับ การพยากรณ์ดาวจรในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2567 นี้ ทีมงานตาณฑวะได้แบ่งเนื้อหาการพยากรณ์ออกเป็น 4 เรื่อง ได้แก่ 1. พยากรณ์จากตำแหน่งและทำเนียบของดวงดาว เพื่อดูว่าดาวนพเคราะห์จรอยู่ในราศีใด มีดาวใดบ้างที่ยกย้ายราศีในช่วงที่ทำนาย และจาก2หัวข้อนี้จะส่งผลกับลัคนาของเจ้าชะตาอย่างไร นั่นคือหัวข้อแรก 2. พยากรณ์จากดาวจรที่โยกถึงกันได้เป็นก๊กเหล่า 3. พยากรณ์จากดาวจรที่ได้เกณฑ์ลักษณะพิเศษ และ 4. การพยากรณ์ในเรื่องที่น่าสนใจ คือเรื่องวาสนา การงาน การเงิน และความรัก เรื่องวาสนาเราจะดูจากดาวที่ส่งผลถึงลัคนาของเรา เรื่องการงานเราจะดูจากดาวที่ส่งผลในภพกัมมะ เรื่องการเงินเราจะดูดวงดาวที่ภพกดุมภะ และความรักเราจะดูจากดวงดาวที่ภพปัตตนิ การพยากรณ์จากตำแหน่ง ทำเนียบ และการโคจรของดวงดาว ในช่วงวันที่ 5-26 กุมภาพันธ์ 2567 เราก็จะไล่ดูดาวกันไปทีละดวงเลยนะครับ 1. ดาวอาทิตย์สถิตราศีมังกร ไม่มีทำเนียบใดๆ และในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2567 อาทิตย์จะยกเข้าสู่ราศีกุม ได้ทำเนียบประ ดาวอาทิตย์โคจรตรงเสมอ ไม่มีการโคจรวิปริต
สำหรับลัคนาราศีมังกรวันที่ 5-13 กุมภาพันธ์อาทิตย์จรเข้าภพตนุทำนายว่าจะมีคนยกย่องให้เกียรติเจ้าชะตา วันที่ 13 กุมภาถึง 14 มีนาอาทิตย์ยกเข้าภพกดุมภะทำนายว่าเจ้าชะตาจะใช้จ่ายเงินทองไปเพื่อการสังสรรค์ ช่วงนี้จะมีการใช้จ่ายเงินอย่างฟุ่มเฟือย
2. ดาวจันทร์สถิตราศีพิจิก ได้ทำเนียบนิด ดาวจันทร์โคจรตรงเสมอ ไม่มีการโคจรวิปริต แต่สำหรับดาวจันทร์ที่ยกย้ายราศีทุกๆ 2 วันครึ่ง เราจึงมิได้หยิบยกผลลัพธ์ของดาวจันทร์มาทำนาย เมื่อโคจรเข้าสู่ภพต่างๆ เรามาดูดาวอังคารกันเลย 3 ดาวอังคาร สถิตราศีมังกร ได้ทำเนียบมหาอุด ดาวอังคารนั้นโคจรเร็วกว่าปกติ
สำหรับคนราศีมังกรอังคารจรเสริฐที่ภพตนุก็ทำนายว่างานเข้ามีเกณฑ์เดินทางแบบเร็วๆหรือต้องลงมือทำงานบางอย่างด้วยความรวดเร็ว
4 ดาวพุธสถิตราศีมังกร ไม่มีทำเนียบใดๆ และในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2567 นั้น ดาวพุธจะยกเข้าสู่ราศีกุม ก็ยังคงไม่มีทำเนียบ และดาวพุธนั้นการโคจรเร็วกว่าปกติ
สำหรับคนราศีมังกรวันที่ 14 กุมภาพุธจรเสริฐที่ภพตนุ ก็ทำนายว่ามีเรื่องที่จะต้องตกลงปลงใจอย่างรวดเร็ว ต้องรีบพูดคุยเจรจา หากมัวชักช้าก็จะไม่ได้ผล ต่อมาวันที่ 14 กุมภาถึง 3 มีนาคม ดาวพุธจรเข้าภพกดุมภะทำนายว่าต้องรีบเจรจาเกี่ยวกับเงินทองและทรัพย์สิน
5 ดาวพฤหัสสถิตราศีเมษได้ทำเนียบราชาโชค การโคจรปกติ
สำหรับคนราศีมังกรพฤหัสจรเข้าภพพันธุทำนายว่าทำการใดก็ไม่มีคนช่วย เจ้าชะตาไม่อยากเข้าหาผู้ใหญ่ เพราะว่าผู้ใหญ่คนสำคัญไม่ค่อยให้ความช่วยเหลือ
6 ดาวศุกร์สถิตราศีธนูได้ทำเนียบมหาจักร การโคจรปกติ และในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2567 ดาวศุกร์จะยกเข้าสู่ราศีมังกร ณ ตรงนี้ดาวศุกร์ไม่มีทำเนียบใดๆ การโคจรปกติ
สำหรับราศีมังกรศุกร์จรเข้าภพวินาศะก็ทำนายว่าเจ้าชะตาคิดมาก คิดถึงแต่เรื่องที่สูญเสียไปแล้ว เสียอกเสียใจ ต้องระวังเพราะว่าศุกร์เป็นมหาจักรตกวินาศ เจ้าชะตาจะเกิดความเสียดายมากกว่าที่เป็นความจริง ต่อมาวันที่ 13 กุมภาถึง 9 มีนาศุกร์จรเข้าภพตนุก็ทำนายว่าเจ้าชะตาจะคลายความคิดจากความเสียดาย เพราะว่ามีเรื่องทางโลกเข้ามามาก เช่น ความรัก ความปรารถนา ความสุข และความทุกข์
7 ดาวเสาร์สถิตราศีกุม ได้ทำเนียบเกษตรบดี ดาวเสาร์นั้นโคจรเร็วกว่าปกติ
สำหรับคนราศีมังกรเสาเสริฐเข้าภพกดุมภะทำนายว่าหาเงินยากกว่าจะได้เงินทองมาก็ต้องลำบากเสียก่อน แต่พอเสาเสริฐก็คือลำบากอยู่ไม่นานก็หาย
8 ดาวราหู สถิตราศีมีน ไม่มีทำเนียบใดๆ ดาวราหูโคจรตรงเสมอ ไม่มีการโคจรวิปริต
สำหรับคนราศีมังกรมีราหูจรเข้าภพสหัชชะทำนายว่าวุ่นวายอยู่กับเพื่อนๆ ช่วงนี้เจ้าชะตารักเพื่อนปฏิเสธเพื่อนไม่เป็น และเพื่อนๆก็มักจะนำปัญหามาให้แก้ไขอยู่เสมอ
9 ดาวเกตสถิตราศีเมษไม่มีทำเนียบใดๆ ดาวเกตนั้นโคจรตรงเสมอ ไม่มีการโคจรวิปริต
สำหรับคนราศีมังกรเกตจรเข้าภพพันธุก็ทำนายว่าเจ้าชะตามีความพยายามที่จะไปช่วยเหลือผู้อื่น หรืออีกทางหนึ่งก็คือมีความพยายามที่จะหาคนอื่นมาช่วยตัวเอง
และสุดท้าย ดาวมฤตยู สถิตราศีพฤษภไม่มีทำเนียบใดๆ มฤตยูนั้นการโคจรปกติ
สำหรับคนราศีมังกรมฤตยูจรเข้าภพปุตตะก็ทำนายว่าความคาดหวังเดิมๆจะหายไปเจ้าชะตาต้องตั้งเป้าหมายใหม่ หรือทำนายว่าบุตรหลานบริวารล้มหายตายจากหายหน้าหายตากันไปหมด
ในช่วงที่พยากรณ์ดาวจรทำมุมโยกถึงกันได้ก๊กศักดินาซึ่งประกอบไปด้วยดาวอาทิตย์พฤหัสเสาร์หรือ157ส่งผลดีในเรื่องของเจ้าขุนมูลนายเจ้านายหรือผู้บริหารระดับสูงคนเหล่านี้กระทำการใดก็จะประสบความสำเร็จเพราะดวงดาวโยกถึงกันได้ครบองค์ประกอบทำให้ผู้บริหารระดับสูงมีความสะดวกในการบริหารจัดการอีกทั้งยังมีดาวเกตจรเข้ามาช่วยเหลือในช่วงเวลาสั้นๆตามที่โหราจารย์กล่าวไว้ว่าศักดินาเทวาช่วยนั่นคือเทพเทวามาช่วยส่งเสริมให้ก๊กศักดินามีอานุภาพสูงยิ่งขึ้นไปอีกช่วงเวลาที่ดาวจรโยกถึงกันได้ก๊กศักดินามีดาวพฤหัสที่ราศีเมษและอาทิตย์กับเสาร์ที่ราศีกุมตั้งแต่วันที่ 14 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคม 2567 เป็นเวลา 1 เดือนโดยที่ไม่มีดาวใดเดินถอยองศาเลยมีแต่ดาวเสาร์ที่เดินเร็วกว่าปกตินอกจากนี้ยังมีดาวเกตจรอยู่ที่ราศีเมษในวันที่ 14 ถึง 25 กุมภาพันธ์ดาวเกตนั้นจะมาช่วยส่งเสริมก๊กศักดินาให้เฉียบขาดรวดเร็วและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นดังนั้นช่วงวันที่ 14 ถึง 25 กุมภาพันธ์ศักดินาจะเฟื่องฟูและโดดเด่นมากกระทำการได้สำเร็จตามสมประสงค์อย่างรวดเร็วและถึงแม้ดาวเกตจะยกย้ายราศีออกไปในวันที่ 25 กุมภาพันธ์แต่ดาวก็ยังคงครบก๊กศักดินาและส่งผลดีไปจนถึงกลางเดือนมีนาคมเลย
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีมังกรก๊กศักดินาอยู่ที่ภพกดุมภะพันธุทำนายได้ว่าวันที่ 14 กุมภาถึง 14 มีนา 2567 ก๊กศักดินาส่งผลดีกับเรื่องเงินทองและบ้านช่องที่อยู่อาศัย เจ้าชะตาจะได้รับผลจากการบริหารงานของผู้บริหารระดับสูง หรือมีนโยบายจากผู้บริหารที่ส่งผลดีทำให้ได้เงินได้ทองทรัพย์สินมีมูลค่ามากขึ้นส่งผลดีกับเรื่องบ้านช่องที่อยู่อาศัยและญาติๆของเราก็ได้รับอานิสงส์ไปด้วย
นอกจากดาวจรได้ก๊กเหล่าแล้วดาวจรในเดือนกุมภาพันธ์ก็ยังเรียงร้อยต่อกันได้เป็นเกณฑ์ลักษณะพิเศษที่เรียกว่าเสี้ยวจันทร์ส่งผลดีเป็นการรวมพลังของดาวอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสายจะเห็นได้ว่าลัคนาดวงเมืองที่อยู่ในราศีเมษนั้นก็อยู่ในเสี้ยวจันทร์ด้วยจึงได้รับพลังส่งผลเป็นความสำเร็จและได้รับการปกป้องคุ้มครองให้รอดพ้นจากภัยอันตรายต่างๆสำหรับดวงของบุคคลถ้ามีลัคนาอยู่ภายในเสี้ยวจันทร์ก็ส่งผลดีเช่นเดียวกับดวงเมืองยิ่งถ้าดวงเดิมเป็นเสี้ยวจันทร์คาบเกี่ยวกับเสี้ยวจันทร์จรด้วยแล้วยิ่งได้รับโชคสองชั้นจะประกอบกิจการงานใดก็จะได้ประสบความสำเร็จดียิ่งสำหรับท่านที่มีลัคนาอยู่นอกเสี้ยวจันทร์ก็ไม่ต้องน้อยใจ แม้ว่าเราจะเป็นเพียงผู้สังเกตการภายนอก แต่เมื่อดาวจรดีก็อาจจะย่อมส่งผลกับภพปัตตนิ กัมมะ หรือลาภะของเราอยู่ดี นั่นก็คือ ดาวนั้นถึงแม้จะไม่ได้ส่งผลต่อเราเต็มๆ แต่ก็ส่งผลดีต่อคนที่รัก การงานของเรา หรือความสำเร็จของเรา สิ่งเหล่านี้ก็จะได้รับการสะท้อนผลดีตามไปด้วย การพิจารณาเสี้ยวจันทร์นั้น เราจะดูหัวและท้ายเป็นสาระสำคัญ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ มีดาวมฤตยูและดาวศุกร์หรือ 06 เป็นหัวท้าย ตามตำรากล่าวว่ากิเลสสมบัติทายศุกร์และภัยอาเพศทายมฤตยู ดังนั้นคู่ 06 นี้ก็คือ ความอาเพศที่เกิดขึ้นกับกิเลสสมบัติ แปลความหมายได้ว่าจะเกิดความเปลี่ยนแปลงในเรื่องการเงิน การวางแผน ความคิด ความรัก ความปรารถนา ความสุข และความทุกข์ แต่การเปลี่ยนแปลงอาเพศแบบมฤตยูนั้น เป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดา ยกตัวอย่างเช่น จะเกิดการปฏิวัติทางการเงินการธนาคาร เช่น เงินดิจิตอล บล็อกเชนต่างๆ สังคมไร้เงินสด ส่วนการลงทุนแบบเก่าๆ ก็จะค่อยๆหายไป หรืออาจจะหมายถึงพายุหมุนทางเศรษฐกิจที่รัฐบาลกำลังพยายามทำอยู่ก็เป็นได้ การปฏิวัติในทางความคิดและการวางแผน จะเกิดความคิดนอกกรอบ การวางแผนงานต่างๆ จะถูกปฏิวัติเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม ความคิดในการวางแผนงานแบบเก่า แผนการตลาดเดิมๆ หรือโครงสร้างองค์กรแบบดั้งเดิม จะกลายเป็นสิ่งที่ล้าหลัง องค์กรใหม่ๆจะเกิดขึ้น พร้อมกับแนวคิดและแผนต่างๆ ที่ไม่เหมือนกับคนรุ่นเก่าๆอีกต่อไป ในเรื่องความรักความปรารถนา สังคมจะเปิดกว้างเพื่อยอมรับเรื่องเพศสภาพ และความรักของเพศทางเลือก ความเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นแบบไม่ทิ้งเขาเดิม ที่ปิดกั้นและกดทับเรื่องเพศทางเลือกอีกต่อไป และสุดท้าย ความสุขและความทุกข์ของผู้คนจะเกิดความพลิกผัน นิยามของความสุขจะไม่ได้อยู่ที่ปัจจัยขั้นพื้นฐาน หรือผูกติดอยู่กับค่านิยมเก่าๆอีกต่อไป ยกตัวอย่างเช่น เรียนจบปริญญา มีงานทำ มีเงินใช้ มีบ้าน มีรถ มีเงินกินเที่ยว หรือได้เลื่อนขั้นชั้นยศ ความสุขนั้นจะกลายเป็นเรื่องที่เป็นเป้าหมาย ที่จะถูกปฏิวัติใหม่ ถูกตั้งขึ้นมาใหม่ เป็นเกณฑ์ใหม่ที่จะอาเพศไป ไม่เหมือนเดิม การพยากรณ์เรื่องที่น่าสนใจก็คือเรื่องวาสนา การงาน การเงิน และความรัก เรื่องแรกคือเรื่องวาสนา หรือเรื่องของเจ้าชะตาเอง เราจะพิจารณาจากดาวจรที่ส่งผลถึงลัคนา นั่นคือดาวจรที่มาทับลัคนา หรือที่ภพตนุ ดาวจรที่มาเล็งลัคนา หรือที่ภพปัตตนิ และดาวจรที่โยกถึงลัคนา คือเว้นหนึ่งช่องเป็นภพสหัชชะ หรือภพลาภะ
สำหรับคนราศีมังกรมีดาวจรทับลัคนาแล้วก็มีดาวยกย้ายราศี เราจึงแบ่งการทำนายออกเป็น2ช่วง ช่วงแรกวันที่ 5-13 กุมภาดูตามรูปเราจะเห็นว่ามี 1 3 4 กุมลัคนาและมี 8 โยกหน้า ในการพิจารณาเราก็จะดูว่า 1348 เนี่ยไม่ได้ก๊กเหล่า จึงต้องพยากรณ์แบบรายดาวและดาวคู่ อาทิตย์หมายถึงมีเกียรติ อังคารหมายถึงลงมือกระทำหรือเดินทาง พุธก็คือต้องพูดคุยต้องเจรจา ทีนี้คู่ 13 ก็คือเกิดความคิดเห็นไม่ตรงกันหาข้อสรุปไม่ได้ 14 คือจะมีเรื่องเอกสารสัญญา 34 คือกล้าพูดกล้าทำพูดแล้วทำจริง 18 คือโยกย้ายขัดแย้งอยู่ด้วยกันไม่ได้48 ก็คือจะมีปากเสียงไม่เชื่อใจกันมีเรื่องต้องพิสูจน์ ส่วน 38 เป็นคู่ทาสคู่ทำมาหากิน ก็จะเห็นได้ว่าไล่มาทั้งหมดนี้เป็นคู่ดีเพียงคู่เดียวจาก 6 คู่ทั้งหมดที่กล่าวมา 6 คู่นี้ก็เป็นศัตรูซะ3คู่กลางๆ2คู่มีคู่ทาสเพียง1คู่ เราก็รวมเป็นคำสรุปได้ว่าวันที่ 5-13 กุมภาจะมีเรื่องเข้ามามากมายหลายเรื่องขัดแย้งกันเป็นส่วนใหญ่ทำให้หาข้อสรุปที่ดีๆยังไม่ได้ช่วงต่อมาวันที่ 14-26 กุมภาพออาทิตย์พุธยกออกไปจากราศีมังกรแล้วมีศุกร์จรเข้ามาทับลัคนาเราก็จะเห็น 36 แล้วก็มี 8 โยกหน้าพอ 368 โยกถึงกันก็ได้เป็นก๊กโจรก็ทำนายว่าเจ้าชะตากับเพื่อนๆจะร่วมมือกันทำตามแบบก๊กโจรมีเรื่องลับๆเรื่องลัดขั้นตอนไม่เป็นไปตามระเบียบกฎเกณฑ์เป็นเรื่องที่ทำแล้วหวังผลปังในชั่วข้ามคืนหรืออาจจะเป็นเรื่องสีเทาๆก็เป็นไปได้
ดูเรื่องงานเราจะพิจารณาจากดาวจรที่ส่งผลถึงภพกัมมะ
สำหรับคนราศีมังกรไม่มีดาวจรที่ภพกัมมะเราก็จะพิจารณาจากดาวเกษตรเจ้าเรือนกัมมะก็เป็นดาวศุกร์เราก็ดูว่าศุกร์จรไปไหนศุกร์จรเข้าภพวินาศะแล้วก็ยกมาตนุแล้วก็แบ่งคำทำนายเป็น2ช่วงช่วงแรกวันที่ 5-13 กุมภาศุกร์จรเข้าภพวินาศะได้ทำเนียบมหาจักรทำนายว่าเจ้าชะตาคิดถึงเรื่องงานเก่าๆคิดมากคิดถึงแต่เรื่องงานที่สูญเสียไปแล้วหรือทำนายว่าเจ้าชะตามีเรื่องงานที่ต้องคิดอย่างหนักเพราะว่าจำเป็นต้องไปวางแผนเพื่อกู้วิกฤตงานที่กำลังพินาศเสียหายหรือจะมีการวางแผนงานในแดนไกลหรือต่างประเทศช่วงต่อมาวันที่ 13-25 กุมภาศุกร์จรเข้าภพตนุเจ้าชะตาก็จะได้คิดและวางแผนเกี่ยวกับเรื่องงานเจ้าชะตาจะเกิดความปรารถนาในเรื่องงานเช่นเรื่องเงินค่าตอบแทนหรืออยากทำงานที่ดีๆงานที่เจ้าชะตาชอบ
ดูเรื่องการเงินเราจะพิจารณาจากดาวจรที่ส่งผลถึงภพกดุมภะ
สำหรับคนราศีมังกรมีดาวจรในภพกดุมภะและมีดาวจรที่ยกย้ายราศีจึงต้องแบ่งการทำนายออกเป็น2ช่วง ช่วงแรกคือวันที่ 5-13 กุมภาเราดูตามรูปจะเห็นว่ามีดาวเสาร์ที่ภพการเงินมีพฤหัสและเกตโยกหน้าแล้วมีศุกร์โยกหลังในการพยากรณ์เราก็จะดูนะคะ 5976 นี่เขาไม่ได้ก๊กเหล่า เราก็มาดูแบบรายดาวและดาวคู่ เสาร์ก็คือหาเงินยากต้องเหนื่อยต้องเครียดในเรื่องการหาเงินหาทอง 57 ก็คือเงินทองหายากลำบากแสนสาหัส 97 ก็คือต้องเสี่ยงเพื่อคนอื่นถึงจะได้เงิน 76 ก็คือเงินขาดมือไม่มีเงินมีความทุกข์เรื่องเงินเรื่องทอง ก็สรุปได้ว่าวันที่ 5-13 กุมภาช่วงแรก การเงินฝืดเคืองหาเงินยากลำบาก แต่เสาเสริฐก็ยังดีก็คือลำบากอยู่แป๊บเดียวก็หาย ช่วงต่อมานะคะวันที่ 14-26 กุมภาพออาทิตย์พุธยกเข้าพบการเงิน แล้วศุกร์ก็จรออกจากโยกหลัง เราก็จะเห็นดาว 147 แล้วก็มี 59 โยกหน้า เราก็ถ่ายได้เลย 147 นี่หมายถึงว่าจะมีการตัดสินใจในเรื่องเงิน คิดแล้วลงมือกระทำทันที 14 คือใช้ทั้งสมองและใช้ความคิด 17 คือเด็ดขาด 47 ก็คือทำแล้วได้ผลประโยชน์ รวมแล้วก็คือดีหมายความว่าการคิดตัดสินใจและลงมือทำทันทีทำให้เกิดผลดีและมีผลประโยชน์ ส่วน 95 ที่โยกหน้าก็หมายถึงว่าญาติญาติคนทางบ้าน จะมีบทบาทในเรื่องการเงินของเรา 5 คืออะไรคอยมาให้ความรู้เรา 9 ก็คือมาคอยช่วยเหลือ แต่ความรู้ที่มาใส่ให้เรานั้นก็จะเป็นทั้งโอกาสคือ 15 และก็ทำให้เรายากขึ้นไปอีกคือ 57 เราก็ต้องระวังนะคะ ควรจะเลือกแต่คำแนะนำที่ดีๆ ถ้าเราไปรับความช่วยเหลือแบบไม่เลือกหน้าก็อาจจะกลายเป็นเรื่องเสี่ยงแทนคนอื่นคือ 97 หรือทำให้เรารู้สึกประสาทเสียหรือ 149 ขึ้นมาได้
ดูเรื่องความรักเราจะพิจารณาจากดาวจรที่ส่งผลถึงภพปัตตนิ
สำหรับคนราศีมังกรไม่มีดาวจรที่ภพปัตตนิ เราก็จะพิจารณาดาวเกษตรเจ้าเรือนปัตตนิคือดาวจันทร์ ดาวจันทร์ยกย้ายราศีทุก2วันครึ่งก็ทำนายว่า ความรักของคนราศีมังกรเป็นความรักที่ดูแลเอาใจใส่กันเป็นอย่างดี เป็นความรักที่อบอุ่นและจะมีการงอนง้อกันอยู่เรื่อยๆ
สำหรับการพยากรณ์ดาวจรเดือนกุมภาพันธ์ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ทีมงานขอให้ทุกท่านพบแต่สิ่งดี มีความเจริญก้าวหน้าที่มั่นคง ขอให้ดวงดาวที่รวมพลังเดินหน้าส่งผลเป็นมงคล เป็นโชคลาภ เป็นความสำเร็จ ขอให้ทุกท่านได้สมความปรารถนา รอดพ้นจากโรคภัย และอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ขอให้มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะพยากรณ์ได้นะครับ